ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Thai Bites จุดหมายปลายทางของผู้ที่รักและหลงใหลในอาหารไทยแท้ๆที่นี่เราจะพาคุณเดินทางสู่โลกของรสชาติ สีสันและเสน่ห์ของอาหารไทยแบบลึกซึ้ง สำรวจความเป็นมาของอาหารแต่ละจาน เทคนิคการปรุงความสำคัญของวัตถุดิบและความประณีตในทุกขั้นตอนไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มรู้จักอาหารไทย หรือเป็นแฟนตัวยง Thai Bites คือช่องที่พร้อมมอบความรู้ความอร่อยและแรงบันดาลใจจากวัฒนธรรมอาหารไทยให้กับคุณในทุกๆตอน ในตอนนี้เราขอพาคุณไปรู้จักกับของหวานไทยที่ทั้งงดงามและมีเอกลักษณ์อย่าง ทับทิมกรอบ หนึ่งในเมนูที่เป็นที่รักของคนไทยและผู้มาเยือนจากทั่วโลก ทับทิมกรอบไม่เพียงแต่มีหน้าตาที่น่าทาน แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงศิลปะของของหวานไทย ที่ให้ความสำคัญกับเนื้อสัมผัส สีสันความหวานและความสดชื่นในเวลาเดียวกันแม้ว่าส่วนผสมจะดูเรียบง่าย แต่รสชาติและความพิถีพิถันในการทำทับทิมกรอบนั้นไม่ธรรมดาเลย หัวใจของเมนูนี้คือแห้วที่ถูกหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วแช่ในสีแดงจากน้ำบีทรูทหรือน้ำหวานเพื่อให้ได้สีแดงใสราวกับอัญมณี จากนั้นนำไปคลุกแป้งมันแล้วลวกในน้ำเดือด เพื่อให้ได้สัมผัสเหนียวนุ่มแต่ยังคงความกรอบอยู่ในตัว เมื่อนำไปใส่ในน้ำกะทิหวานเย็นๆพร้อมน้ำแข็งบดจะได้ของหวานที่ทั้งหอมหวานเย็นและเคี้ยวเพลินในบางสูตรอาจมีการเพิ่มขนุนหั่นฝอย วุ้นใบเตยหรือผลไม้สดอื่นๆ เพื่อเพิ่มความหลากหลายทั้งในรสชาติและสีสัน จุดเด่นของทับทิมกรอบอยู่ที่ความลงตัวของเนื้อสัมผัสและอุณหภูมิ ตัวแห้วให้ความกรุบกรอบแป้งด้านนอกให้ความเหนียวนุ่มกะทิเพิ่มความหอมมันส่วนความเย็นจากน้ำแข็งช่วยให้สดชื่นและตัดหวานได้ดี เป็นการผสมผสานที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายและอร่อยในทุกคำ ของหวานไทยส่วนใหญ่ไม่เน้นความหวานจัดแต่จะเน้นความกลมกล่อม และทับทิมกรอบก็เป็นตัวแทนที่ดีของแนวคิดนี้ ในด้านกระบวนการทำทับทิมกรอบเป็นของหวานที่เรียบง่ายแต่ต้องใช้ความใส่ใจในการทำอย่างมาก แต่ละชิ้นต้องคลุกแป้งอย่างสม่ำเสมอ ลวกจนได้ความใสและความสุกที่พอดี กะทิต้องปรุงให้หวานกำลังดีไม่กลบรสธรรมชาติของแห้วน้ำแข็งต้องบดให้มีขนาดพอดีเพื่อให้เย็นทั่วถึงแต่ไม่ละลายเร็วเกินไป รายละเอียดเล็กๆ เหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้ทับทิมกรอบกลายเป็นของหวานที่ประณีตในความเรียบง่าย ในเรื่องขององค์การจัดเสิร์ฟทับทิมกรอบมักเสิร์ฟในถ้วยหรือแก้วใส เพื่อโชว์ความงดงามของสีแดงใสของแห้วที่ลอยอยู่ในน้ำกะทิขาว บางครั้งก็เพิ่มสีเหลืองจากขนุน หรือสีเขียวจากวุ้นใบเตยเป็นของหวานที่ทั้งอร่อยและสวยงาม จนกลายเป็นที่นิยมไม่เฉพาะในประเทศ แต่ยังเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวและผู้ที่รักอาหารไทยทั่วโลก ในด้านโภชนาการทับทิมกรอบถือว่าเป็นของหวานที่เบา ไม่มีส่วนผสมของกลูเตน ไม่ใส่นมวัวและเหมาะสำหรับผู้ที่รับประทานมังสวิรัติ แห้วให้ใยอาหารเล็กน้อยกะทิให้ไขมันดีเหมาะสำหรับเป็นของหวานในวันที่อากาศร้อน ช่วยเพิ่มความสดชื่นโดยไม่ทำให้รู้สึกหนักท้อง เป็นเมนูที่ทั้งหอมหวานเย็นและรู้สึกสะอาดหลังรับประทาน สิ่งที่ทำให้ทับทิมกรอบยังคงเป็นที่นิยมคือความเรียบง่ายแต่มีเสน่ห์ เข้าถึงได้ทั้งในร้านหรูและแผงขายข้างทาง ชื่อของเมนูที่แปลตรงตัวว่า อัญมณีกรุบกรอบ ก็ชวนให้นึกถึงความหรูหราแต่จริง ๆ แล้วเป็นของหวานที่อบอุ่นและจริงใจ เป็นตัวแทนของของหวานไทยที่สะท้อนทั้งความงาม ความสมดุลและหัวใจของวัฒนธรรมไทยอย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จาก Thai Bites หากคุณชื่นชอบการรีวิวนี้และอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับอาหารไทยทั้งที่รู้จักกันดีและเมนูลับหาทานยาก อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง Thai Bites เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆที่เรานำเสนอความอร่อยของอาหารไทยแท้ในทุกสัปดาห์